จวด บ่ บ่ มา มัน จวด ครับพี่น้องเนาะ เบิ่งช็อตเด็ดครับ ตึกแหปลาเพี้ยครับ ได้ปลาหยังก็เอาปลานั่นเนาะ เอาครับ มาลุ้นครับว่าสิหมานหรือสิอิหยังเนาะ โอ้ นคร มีบาท ชึบ โอ้ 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 ปลาเพี้ยครับพี่น้อง โอ้ 3 โลฮอดปะ สุดยอด สุดยอด เฮ้ย ว้าว อ้าว มาแล้วบาดนี้ ตึกแหต่ออีก ว้า สุดยอด เมิดมื้อครับมื้อนี้ ชัวร์ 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 ชวบเอาละ เอาละใกล้จะฮอดฝั่งแล้วครับ หมานหรือบ่หมานไปลุ้นกันครับ จวด บาดนี้ โอ้ย พี่น้องครับ พี่น้อง โอ้ย บ่ตึกบ่ตักเลยเนาะ เฮ้อ เฮ้อ โอ้ ครับ ปิดคลิปซ้ำนี่ครับผม
ปิดคลิปพอ